ลิลลี่ถูกแปลงโฉมครั้งใหญ่โดยน้องฉัตรเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคครั้งใหญ่จนหลายคนเองก็จำไม่ได้สำหรับสองสาวพี่น้องอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เพราะว่าในงานแต่งงานของเจนนี่นั้นก็ได้เลือกใช้บริการช่างแต่งหน้าชื่อดังอย่างน้องฉัตรด้วยล่ะค่ะ ซึ่งน้องฉัตรเองก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วในด้านของการ makeup over ให้คนดัง เรียกได้ว่าแม้ว่าจะเป็นคนดังวัย 50-60 ปี เจ้าตัวก็สามารถเนรมิตให้กลายเป็นสาวใสมาแล้ว ซึ่งหลังจากที่ได้มาแต่งหน้าให้เจนนี่และน้องสาวเองหลายๆคนก็ทำเอาฮือฮาสุดๆ เพราะว่าเจนนี่ก็สวยปังจนหลายๆคนก็ชมกันแบบรัวๆ และทางด้านน้องเจ้าสาวอย่างลิลลี่ก็ได้เปลี่ยนลุคครั้งใหญ่จนหลายคนเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าดูหน้าหวานแถมยังดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ซึ่งลุคนี้เห็นแล้วหลายๆคนก็ทักเลยค่ะว่าหน้าเหมือนนางเอกดัง ซึ่งนางเอกดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนางเอกสาวเบลล่ารานี นางเอกแถวหน้าที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันเพียบ และมีผลงานสร้างชื่ออย่างบุพเพสันนิวาสนั่นเองแหละค่ะ เอาเป็นว่าจะเหมือนภาพจริงกันไหมไปชมภาพกันได้เลยดีกว่า แน่นอนเขาว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ในความสวยของน้องกันแบบเพียบๆ เรียกได้ว่าลุคนี้แฟนๆหลายคนก็ชื่นชมกัน แถมหลายคนก็บอกว่าชมว่ามันเหมือนสาวเบลล่า แม่ชื่อว่าถูกชมแบบนี้น้องลิลลี่ก็คงตัวลอยแล้วล่ะค่ะ ถูกชมเหมือนนางเอกดังอย่างกับเบลล่าแบบนี้ก็ต้องชื่นชมในฝีมือการแต่งหน้าของน้องฉัตรจริงๆ เพราะว่าแต่งออกมาได้สวยมากๆ สามารถดึงความสวยและความโดดเด่นของคนคนนั้น ออกมาได้แบบหมดจด เรียกได้ว่าแต่งหน้าคนก็ทำให้หน้าเปลี่ยนไปเหมือนศัลยกรรมได้ เข้าใจแล้วล่ะค่ะทำไมซุปสตาร์คนดังหลายคนจึงจองคิวให้น้องฉัตรมาแต่งหน้าให้ซะขนาดนี้ ส่วนคนธรรมดาก็สามารถจ้างน้องฉัตรได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะต้องจองล่วงหน้า เพราะว่าคิวของน้องฉัตรนั้นค่อนข้างแน่นมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้คิวของน้องฉัตรเองคงจะแน่นกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าสามารถเปลี่ยนให้เด็กสาวอย่างน้องลิลลี่กลายมาเป็นสาวสวยเหมือนนางเอกแบบนี้ ก็ต้องขอปรบมือกันให้แบบรัวๆเลยล่ะค่ะ